สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างชีวิตของเรา เดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราได้นำพระธรรมข้อไหนมาแบ่งปันและก็มาหนุนใจกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้า ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม
พี่น้องคะในช่วงที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้มีโอกาสอ่านในพระธรรมพระธรรมเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือในพระธรรมพงศาวดาร พี่น้องคะในพระธรรมพงศาวดารเนี่ยจะได้ถ้าเราได้อ่านเราจะเห็นว่ามีการบันทึกนะคะเรื่องราวแล้วก็บันทึกลำดับรายชื่อวงตระกูลต่างๆรวมถึงบันทึกลำดับรายชื่อของผู้ที่มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในทุกๆส่วนไว้อย่างละเอียดเลย และสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจมากนั้นก็คือแม้แต่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเฝ้าประตูพระวิหารหรือเราเรียกว่ายามที่เฝ้าพระวิหาร ก็ยังมีรายชื่อเหล่านั้นพี่น้องถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน พี่น้องคะถ้าเราอ่านดูเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ผู้ที่เฝ้าเฝ้าประตูยามพระวิหารเนี่ยมันดูเหมือนเป็นหน้าที่ที่เล็กน้อยมากเลยเป็นหน้าที่ที่ดูเหมือนไม่สำคัญเลย แต่พี่น้องคะในพระวจนะคำตอนนี้ที่เราได้อ่านไปในข้างต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาบอกว่าขอให้เขาเองได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าขอให้เขาเองได้เฝ้าประตูยามในพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่าที่เขาจะอยู่ที่อื่นดีกว่าในการที่เขาจะทำสิ่งอื่น สิ่งแรกที่เราเห็นนั้นก็คือเราจะเห็นว่าคนผู้นี้ที่ได้พูดถ้อยคำเหล่านี้คนที่ได้รับใช้พระเจ้าคนที่เป็นคนของพระเจ้านั้นเขามีหัวใจในการรักพระนิเวศของพระเจ้าไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งงานในหน้าที่ใดๆที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยหรือดูเหมือนไม่สำคัญแต่เขารู้สึกว่าเขามีความชื่นชมยินดีเขารู้สึกมีความสุขเมื่อเขาได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้อยู่ในพระวิหารของพระเจ้าได้อยู่ในพระนิเวศ ของพระเจ้าและเขารู้สึกว่ามันดีกว่าการที่เขาเองจะทำสิ่งอื่นและยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่เพียงหนึ่งวันในพระนิเวศของพระเจ้าเท่านั้นก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าชื่นใจในชีวิตของเขา พี่น้องคะและสิ่งที่เราจะเห็นนั้นก็คือว่าผ่านทางพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อชีวิตของเราเองได้ผูกพันอยู่กับพระเจ้าชีวิตของเราเองดำเนินอยู่ในเส้นทางของพระเจ้านั่นพระธรรมตอนนี้ได้ยืนยันว่ามันจะนำมาซึ่งความอิ่มเอมใจที่แท้จริงเขาจึงอยากจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเพราะการที่เขาได้อยู่ในทางของพระเจ้าการที่เขาได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า อยู่ในการรับใช้พระเจ้า มันนำมาซึ่งความสุขและความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขา เขาจึงเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางของพระองค์ เราจึงจะเห็นได้ว่าการที่เราเองใช้ชีวิตของเราในทางของพระเจ้านั้น จะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดี และนำมาซึ่งสันติสุขในทุกๆด้านและในทุกๆทางในชีวิตของเรา จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องเองนะคะ ในการที่จะให้เราเองมีหัวใจในการรักพระนิเวศของพระเจ้า รักในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า รักในการที่ได้ใกล้ชิดและได้มีส่วนร่วมในงานของพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่ก็ตาม แต่พี่น้องคะ ข้าพเจ้าสามารถยืนยันได้เลยว่าทางของพระเจ้าและสิ่งที่เราทำในงานของพระเจ้านั้น จะสร้างความชื่นบานให้กับเรา สร้างความชื่นชมยินดีให้กับเรามากกว่าสิ่งอื่นๆในโลกนี้ที่เราทำและสิ่งอื่นๆในโลกนี้ที่จะสามารถให้กับเราได้ ดังนั้นเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่เราจะรักพระวิหารของพระเจ้า รักพระนิเวศของพระเจ้า และร่วมกันในการเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ